28รกรกฎาคมพิรมเริศรวมใจเทิดพระทรงสีนิรัตติสัยเฉลิมพระชนมะพันษาภูวนาัาลอยดวงใจไทยทั่วล่าสะดุดีเทิดเหนือเก้าน้อมศิละอภิวาสแทบพระบาทเอกองค์พระทรงสีไทยทั้งผองแท้สองทั่วธานี ถวายพระพรพระภูมิทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายฉันทานนว์วรรณเขจจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและบุคลากรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์